สามัคคีมีวินัยใฝ่ศึกษาอนามัยสมบูรณ์
สามัคคีมีวินัย ใฝ่ศึกษาอนามัยสมบูรณ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนน้ำพอง โรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 บริหารงานโดยนางวลัยลักษณ์อินนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพอง นายพงศักดิ์บุพิ และดรสุพัฒน์ศรีกงพาน รองผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพอง
โรงเรียนน้ำพองจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีบุคลากรครูที่มีความรู้ความสามารถจัดการเรียนการสอนตรงวิชาเอก มีห้องเรียนคุณภาพทุกชั้นเรียน มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องเรียนภาษาอังกฤษ ห้องเรียนภาษาจีน ห้องเรียนนาฏศิลป์ ห้องศิลปะ และห้องเรียนดนตรี
เรียนที่โรงเรียนน้ำพอง นักเรียนทุกคนจะได้เรียนกับชาวต่างชาติเจ้าของภาษาโดยตรง ได้แก่ Teacher ลินดาและ Teacher นีน่า และในปี 2568 นี้เราจะได้รับชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นอีก1ราย รวมทั้งหมดเป็น 3 ราย นักเรียนทุกคนจะได้เรียนภาษาจีนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากคุณครูที่จบจากเอกจีนโดยตรง ซึ่งได้แก่คุณครูรัตนากรสวัสดิ์รักษ์และคุณครูวรวุฒินามบุตรครับ
โรงเรียนจัดกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ ค่ายภาษาจีน ค่ายวิทยาศาสตร์ และค่ายภาษาไทย เพื่อเสริมเพิ่มเติมให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะทางด้านวิชาการและวิชาชีพ โดยปูพื้นฐานตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล เพื่อเข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อย่างมีคุณภาพ และส่งต่อไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในห้องเรียนพิเศษ ห้องกิฟต์วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และห้องเรียนภาษาจีน
บุคลากรพร้อม สถานที่พร้อม เพื่อรองรับนักเรียนทุกคน มีการบริหารจัดการโรงเรียนโดยทีมบริหารและคุณครูที่เอาใจใส่ ดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดและเต็มความสามารถ การศึกษาคือการลงทุน ผู้ปกครองพร้อมหรือยังครับ ที่จะให้การศึกษาที่ดีแก่บุตรหลานของท่าน ท่านใดที่กำลังมองหาโรงเรียนที่มีความพร้อมให้กับบุตรหลานของท่าน ที่นี่โรงเรียนน้ำพองให้การศึกษา ให้ความรักความอบอุ่น ให้ทักษะชีวิตกับบุตรหลานของท่านได้อย่างแน่นอนครับ
นักเรียนที่เข้าเรียนในระดับชั้นอนุบาลจะได้รับสิทธิ์ห้องเรียนคุณภาพในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 1 และห้อง 2 คณะครูรอลูกๆนักเรียนอยู่นะคะ ซึ่งเปิดรับสมัครได้ที่โรงเรียนน้ำพองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 เมษายน 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีไม่เว้นวันหยุดราชการ รายละเอียดการรับสมัคร ผู้ปกครองสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในเว็บเพจของทางโรงเรียนน้ำพอง หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วพบกันที่โรงเรียนน้ำพอง
เปิดเทอมนี้เจอกันนะครับ